สวัสดีครับผมเอิร์ธกัสมนนันท์นามวิโรจน์นะครับอายุ 24 ปีครับผมชื่อเอิร์ธฮะชอบสีเหลืองฮะน่ารักมากๆมั้ง
น่ารักมากมั้งสวัสดีครับแซนต้าครับชอบกิน Potato Corner ครับ
จริง
<laughs> ชอบกิน Dairy Queen ชอบกิน
อ้วนๆทั้งนั้น
เป็น <laughs>
เออจริงงงๆเหมือนกันแบบ
เออจริงงงเหมือนกัน
งงเพราะว่าก็เห็นคนทวิตเป็นหมื่นอยู่นะ
จู่ๆก็แบบจู่ๆก็แบบเออ
ใช่ปะ
จู่ๆก็ติดเนาะ งงเหมือนกัน
จริงเพราะว่าแบบดูคนแบบ ไม่เพราะว่าความจริงมันมาจากแค่เราแบบเล่น TikTok กันวะมาถึงเล่น
อืม
TikTok ด้วยกันอะไรเงี้ยคือ
ใช่
เพราะว่าเราเนี่ยถ่าย TikTok ด้วยกันแล้วแกก็มาเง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 า ว้าวมากเหมือนกันเพราะมันแบบเอิร์ธเองไม่ได้ขึ้นนานมากๆแล้วอะแบบมากๆแล้วก็แบบรู้สึกแบบเฮ้ยอีหมานี่มันแบบเอาเรื่องนะเนี่ยอะไรเงี้ย รู้สึกดีใจดีใจมากคนนี้ดีใจมาก
ครั้งแรกครั้งแรกเลยครั้งแรก
แคปมาเต็มเลยทุกคนคือแบบจะแคปมาให้ดูแบบอู้ดีใจนั่นนี่อะไรเงี้ยน้องมันแบบ
ตัวเองหรือเปล่าแคปมา
เปล่า
ตัวเองแคปมาหรือเปล่า
ไม่ตัวเองเลยแคปมาแบบดีใจ
แท็กกันนะ
ใช่ครับในสตูดิโอวาบิซาบิเคย
เฮ้ยเราเจอกันสตูเก่าปะครั้งแรกอะ
สตูเก่าที่นู่นอันเก่าที่แบบตอนนั้นซ้อมเต้นอยู่แล้วน้องก็แบบนี่พี่นิวก็แบบเรียกว่าแบบเนี่ยน้องน้อง
เออ
new face นะคนใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรียกมาดูแล้วก็แบบอ๋อเหรอแล้วก็แบบยืนข้างๆเฉยๆแบบพี่นิวบอกว่าอยากให้มันยืนข้างก็ไม่ get เหมือนกันว่าทำไมให้ยืนข้างๆกันก็แค่ยืนข้างๆกันแล้วก็แบบอ๋อน้องคนนี้เห็นหน้าแวบเดียวก็โอเคน้องคนนี้ชื่อแซนตานะแล้วก็เห็นแม่สวัสดีแม่เขาจำได้เลยสวัสดีแม่แม่สวัสดีครับแล้วก็ อ๋อไปเล่นเต้นกันนะบ๊ายบายอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมาเลยคือ ไม่ได้คุยอะไรเลยแต่คือก็น้องแบบเนียมเจียมเจียมแต่นี่รู้อยู่แล้วแบบพอเจออีกรอบตอนเวิร์กช็อปอะไรเงี้ย
อืม เรียบร้อยครับเป็นคนเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย
พูดน้อยน่ารัก
ไม่จริงเห็นความหมาน้อยในตัวมันสูง
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆนะ
ไม่เป็นหมาน้อยน่ารักไงน่ารัก
อ่า
ทำหน้าอย่างนี้ด้วยความว่าไง
<laughs> เฮ้ยเจอครั้งแรกรู้สึกว่าแบบน่าจะเป็นคนสนิทยากสนิทด้วยยาก
โอ้ยจริงหรอนี่ยิงหรอนี่เป็นคนแบบ
อืม
open หรอ จริงหรอเศร้าแล้วเนี่ย
บ้าบอ
<laughs>
<laughs> แต่ก็แบบนั่นก็มีความน่ารักอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
แรงอ่ะ
แต่คนนี้ชอบแบบจะหายไป10 นาทีก็แบบเหงาเหงาทักมาโอ้
ไม่เราเลยหายไป
เหงาเหงา
ตาม ไม่จริงไม่จริงตอนแรกๆอ่ะก็คุยปกติแต่พอหลังๆอ่ะแบบพอเริ่มหายไปแบบเหงาคุยด้วยหน่อย
เอออะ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 
เดี๋ยวสักวันจะลงทวิตให้ดูว่าใครเยอะกว่ากัน ลูกเบอร์รี่คนนี้ก๊อป
ลูเบอร์รี่ฮะ
คือเอิร์ธแค่แบบเห็นอีโมจิมันน่ารักเพราะว่าเป็นอีโมจิใหม่ตอนแรกเลื่อนไปดูในโหมดผลไม้แล้วแบบเฮ้ยเจอแล้วแบบอุ้ยน่ารักลองโพสดูแบบอุ้ยชอบจังเลยเพราะว่า
อืม
เทียบแล้วเหมือนเขาดีไซน์ใหม่เนาะของแบบ Apple อะไรเงี้ยแล้วของ
อืม
Apple อ่ะจะน่ารักเป็นพิเศษของแบบ iOS แล้วก็เลยแบบอ่ะลองลงดูแทนแบบทานตะวันช่วงนี้เราใช้ทานตะวันก็เลยแบบอ่ะช่วงนี้ลองเปลี่ยนดูบ้างปีใหม่แล้วเราอยากเปลี่ยนอันใหม่ก็ลองเป็นแบบบลูเบอร์รี่
อืม ผมก็เลยก๊อปเลย <laughs>
ก็เลยมาใช้เลยอ่ะ คือกอปเลย ไม่ใช่ภาษาอื่นแต่ความจริงอ่ะเออชอบแบบบลูเบอร์รี่อยู่แล้วนะหมายถึงบลูเบอร์รี่ปั่นก็ชอบแล้วก็ชอบแบบบลูเบอร์รี่ชีสพายอะไรเงี้ยชอบแล้วก็เลยรู้สึกว่าบลูเบอร์รี่อ่ะรู้สึกว่าเราชอบอยู่ด้วยก็เลยน่ารักดี
อืม
เจอบ่อยเจอบ่อยคิดว่าเพราะว่าคุยกันบ่อยเอาจริงแบบว่าแรกๆก็เอาจริงแรกๆก็แอบเก่งๆนะแบบว่าเอ้ยยังไงดีจะกล้าแบบจะชวนน้องมาแบบถ่าย
อืม
TikTok ดีไหมอะไรเงี้ยแบบ
อืม
แต่ว่าก็ลองดูละลายพฤติกรรมแบบน้องจะได้แบบมีเพื่อนไม่เกรงอะไรเพราะว่าตอนแรกน้องเขาเข้ามาจะแบบจะเป็น feel แบบ ยิ้มยิ้มยิ้มแล้วก็หน้าไม่ทำอะไรเล่นแต่มือถือแล้วก็แบบเสร็จแล้วกลับเลยอะไรเงี้ยแต่พอแบบก็ลองดูแบบเดี๋ยวไหนๆก็จะแบบลงเรือลำเดียวกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม เอ้ยแต่วันนั้นวันนั้นที่แบบจะมาชวนมาอัด TikTok นี่บอกว่าไม่ว่างตอนแรกเนี่ยบอกว่าไม่ว่างว่าไงเฮ้ยเหงาแน่เลยอ่ะ
ไม่มีไม่คือแค่อยากให้ได้ถ่ายไง
<laughs> อยากให้มาจังเลยอ่ะ
ไม่จริงไม่จริงแค่พี่นิวบอกว่า
ยอมรับความจริงไปยอมรับความจริงไป
ไม่จริงพี่นิวแค่บอกว่าอยากอาดTikTok ของวาบีด้วยก็เลยแบบไม่ว่างจริงๆหรอก็เลยแบบตื้อหน่อยแหม
อ่า อ่า อ่า
ครั้งเดียวมาพูดตลอดทำเป็น
โอเคโอเค
เอาจริงเดือนเดียวอ่ะเดือนเดียวตอนที่ทำบุญออฟฟิศใหม่ก็ยังแบบตอนนั้นก็ยังแบบ
ไม่นานนะ เดือนเนี่ย ตอนนี้ไม่ค่อย
คุยกันเริ่มคุยกันหมายว่าเริ่มเข้าหากัน
อืม
เหมือนไม่ใช่คนเท่าไหร่ โอเคเริ่มมาคุยกันเริ่มรู้จักกันขึ้นอะไรอย่างนี้
เริ่มคุยกันเริ่มแบบสนิทกันเออ ภูเขา
ไม่
แต่บอกง่าย
ได้ ไม่คือตอนคือไม่
ดู ดูดูคนขี้คุยดูคนขี้คุย
คือในใจอ่ะเอิร์ธอ่ะชอบภูเขามากๆอยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าแบบช่วงนี้มันโควิดก็เลยแบบจะไปได้จริงเหรอคิดจะไปโอเค
เออเนาะไม่ต้องคิดมากเนาะ ภูเขาครับ
ภูเขาอ่ะ อยากไปภูเขาจริง
งุงยิงครับ
เขาอ่อนอ่ะ
งุงยิง
งงยิงอ่อน
ไงงุงยิงงุงยิง
เขาอ่อน
อ่า
เอ้ย
ขอโทษนะ
ไม่ ไม่
ขอโทษนะ
ไม่
ลอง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 
ไม่ต้องเห็นใจอ่อนแล้วก็จะชอบอย่างเงี้ย
อ่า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  ช็อกโกแลตครับ
กุหลาบ ความจริงไม่ได้ซีเรียสเรื่องของขวัญนะเอาจริง
อืม
ชาแนลค่ะ
<laughs> เล่น TikTok ครับ
เล่น TikTok ครับ สนุกอะมันแบบคือมันทำให้สนิทขึ้นจริงๆนะทุกคนเพราะเวลาเราแกะท่าอย่างงี้ใช่ปะแรกๆก็เขินแบบเอ้ยยังไงดีแต่พอเราแบบเวลาเราแกะท่าเราจะแบบมาสอน
หลังๆมันก็จะโมโหครับ
เริ่มแบบ
แบบเอ้ยทำไมมันทำไม่ได้สักทีวะ
ทำไมไม่ได้สักทีนะทำไมแบบนี่นะที่เก่งนี่นะแบบ
ไม่มีเราไม่โมโหกัน
ไหนบอกไหนไหนคุยไว้เยอะอะไรเงี้ย
เราไม่โมโหกันเนาะ
ไม่น้องไม่ค่อยโมโหตอนนี้ก็จะแบบเฮ้ยขอโทษแกะไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยแบบสงสารหน่อยแบบ
เราไม่โมโหกัน
memory ใช่ชอบเต้นอยู่แล้วคือเอิร์ธชอบเต้นอยู่แล้ว
ชอบเต้นมาก่อน TikTok จริงๆจังผมเพิ่งมาเริ่มเล่นเนาะ ต้าเพิ่งมาเริ่มใช่เขาชวนเขาชวน
มาเริ่มเล่นที่
เขาอยากให้มาเขา
แต่เนี่ยขนาดชอบเล่นนะยังไม่ลงคลิปสักคลิปเนี่ยบอกให้ลงแบบตลอดตลอดแต่ก็แบบลงของเอิร์ธเลยลง ถูกจีบ
ชอบจีบครับ
จริงชอบถูกจีบไม่ชอบจีบอะไม่ชอบการที่จีบอะคือแบบมันลุ้นไปมันแบบเขาจะคิดยังไงกับเราวะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาจีบเราแบบเราแค่ตั้งรับเราแค่แบบชิลอะเราแค่แบบรอดูมันไปทำ
10 ครับ
10
มันคุยกันได้ทุกเรื่องอ่ะ
จริง
เดี๋ยวตอนนี้ก็คือคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วนะทุกเรื่องแบบทุกเรื่องจริง
ทุกเรื่องจริง ทุกเรื่องแบบจริงๆอะ ทุกเรื่องจริง บางเรื่องแบบไม่ต้องเล่าก็ได้ขอร้องล่ะอะไรเงี้ยแบบ
ๆเออ
ไม่อยากรู้ขนลุก
ไม่เนี่ยต้องขอร้องเนี่ยต้องขอร้อง
แบบบางทีแบบโอเคเป็นคนอย่างนี้แหละแต่รู้อยู่แล้วน้องเขาเป็นคนอย่างนี้แล้ว
อ่า อืม อ่าโอเคโอเคโอเค
อะไร กอดหูขอดนะ
โอเคหนึ่งสองสาม
พูด เดี๋ยวดูแลเอง เดี๋ยวจัดการให้
ท่าทาง ท่าทาง
เดี๋ยวจัดการให้
แต่ท่าทาง
คนนี้บอกว่า
เดี๋ยวดูแลเองเดี๋ยวจัดการให้
เออ จะมีผลงานร่วมกันไหมอะครับ ต้องฝากทุกคนไปง้ออโลนิวฮะ
ไปออนแบบแงวแงว
<laughs> ไปอ้อน
แงวแงวมัน
ไปเงี้ยวเงี้ยว
แงวแงวมันอีมาแอลแงวแงว
<laughs> ก็ฝากทุกคนไปถล่ม twitter อโลนิวด้วยฮะบอกขอให้เรามีงานเถอะ
ให้แบบน้องอยากมีงานนะอยากเล่นซีรีส์ด้วยกันนะครับ
อยากเล่นซีรีส์ด้วยกันค่ะ
เพื่อน
อ่า
อะไรอย่างนั้น ความจริงก็อยากมัธยมนะเพราะว่าแบบมหาลัยมาหลายอันส่วนตัวอยากมัธยมดู
อืมอยากมัธยมเหมือนกัน
มัธยมมันดูแบบ
มันดูน่ารักดีอ่ะ
มันมีอะไรน่าค้นหาแล้วมันเผื่อแบบมันมีไทม์ไลน์ที่มันแบบเติบโตขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยมันก็น่าสนใจดีอะไรเงี้ยครับหน้ายังได้อยู่ไหมนะหน้าเขาได้อยู่ปะ
ใช่ใช่ อืม <laughs> ได้ได้
เอ๊
<laughs> ดูเด็กอยู่อืม
เด็กอยู่อะอยากเล่นอะไรเราอะ
อยากเล่นมัธยมเหมือนกันมันรู้สึกแบบมัน
หน้าอย่างนี้เล่นไปทำงานก็ได้นะ
ใช่ครับเพิ่งเข้ามาเลย
มี
อืม
เขาเต้นเก่งมากเขาจนได้พูดเข้าไปใครเขาเต้นเร็วเขาเต้น
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มาสายการแสดงครับไปสายร้องและเต้นมากกว่าก็เคยไปประกวด To Be Number One ครับ เป็น รายการไอดอลครับได้ที่หนึ่งนะ
อย่างนี้เขาได้ที่หนึ่งใช่เขาชนะ
เออ ครับก็เป็นแบบรายการประกวดร้องเต้นอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่เขาบอกว่าเขาได้แบบเข้าไปแบบกักเขาไม่ใช่เขาเรียกว่าแบบไปอยู่ในบ้านเป็นเดือนเดือนอะไรอย่างเงี้ย
เข้าบ้านไปอยู่ในบ้านแล้วก็ คัดออกเหมือนบ้าน AF อ่ะ
น่าจะโดนคัดออกไม่น่าเชื่อรอดมาได้ไงเนี่ยเราอะ
ประมาณนั้น ได้ที่หนึ่ง
แต่ดูจาก skill การเต้น TikTok โอเคเก่งอ่ะเก่งเก่ง
เอาจริงๆก็
ใจรักด้านนี้แบบอยากแบบชอบแบบเกี่ยวกับการทำบันเทิงอะไรเงี้ยปะ
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะอยากลองดูฮะแต่ว่าแล้วมันก็มีโอกาสเข้ามา
อืม
พอดีเราก็เลย ลองดูแต่ว่าจริงๆอ่ะอยากเป็นวงไอดอล
เขาอยากเป็นบอยแบนด์
อยากบอยแบนด์
ประสบการณ์มันต้องเก็บอีกนานนะน้อง
ครับ
แต่อยู่กับพี่อ่ะเดี๋ยวพี่สอนเอง
โอเคครับป้าเอิร์ธโอเคป้าเอิร์ธฮะ
<laughs> ป้าเอิร์ธไหน ไม่คุยด้วยเราสัมภาษณ์ต่อเอง
อ๋ ององงองง
รักนะครับผมขอบคุณที่ดูกันจนจบนะฮะถึงตอนนี้
<laughs>
ดีใจมาก ขอบคุณนะครับยังไงก็ที่ทั้งมีคนแบบเขาเรียกว่าไงอะขาประจำแล้วก็ขาจรนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเอิร์ธแล้วก็น้องแซนต้านะครับผมรักมากๆ
ใช่ครับ แซนต้าครับ รักเหมือนกัน
มีงานเหรอ
ต่อไป Seven Project ป่ะ
Seven Project แล้วเดี๋ยวต้องติดตามทาง IG ไปติดตามทาง
ใช่ ต้องติดตาม
Twitter IG เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆอ่ะรับรองว่าเดี๋ยวจะรีบบอกทุกคนแน่นอน
ครับ
Twitter เขานะครับผมของ Studio Wabi Sabi ครับผมอันนี้ที่แรกเลยของแบบเขาเรียกว่าไงสังกัดเราเนาะ
ของสังกัดเราครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ IG Cooheart นะครับ COOHEART ครับแล้วก็ไอ Twitter Cooheart เหมือนกันแต่ว่าเติม T เป็นตัวหนึ่ง TikTok เหมือนกับ Twitter ครับ
ครับก็ของผมนะครับ IG Santa Santa .pp ครับแล้วก็ Twitter pp Santa ครับส่วน TikTok ชื่อเหมือน IG นะฮะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายฮะ